ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้เป็นเรื่องราว การตอบข้อคำถามนะครับของท่านผู้ชมทางบ้านที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับในส่วนของ เจ้าตัว อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ไม่ว่าจะเป็นอะแดปเตอร์ของเราเตอร์อะแดปเตอร์ของ Notebook นะครับ นะ ที่มีขั้วต่อหรือแจ็คต่อใช้งานในลักษณะแบบนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆก็แล้วกัน ตัวนี้นะครับที่เป็นแจ็คมีรูอยู่ตรงกลางลักษณะแบบนี้ นะให้ดูอีกนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของ Notebook นะครับอาจจะสภาพเก่าหน่อยนะครับเพราะว่าผมไปค้นไปรื้อมา จากห้องเก็บของนะครับนะ โอเคนะครับ อันนี้ให้ดูใกล้ๆทีนี้ข้อคำถามก็คือว่า เจ้าตัว connector นะหรือหลายๆท่านเรียกว่าแจ็คนี่แหละนะครับนะทั้งแจ็คทั้งปลั๊กนะอะไรก็ว่าไป นะครับนะ ทีนี้นะครับ อยากจะรู้ว่าเอ๊ะเวลาเราต่อใช้งานเนี่ยนะครับถ้าเราจะต่อ ใช้งานนะครับโดยไม่ได้เสียบกับอุปกรณ์มาตรฐานเช่น Notebook เช่นแท็บเล็ตหรืออะไรก็ตามนะครับที่มีขั้วต่อใช้งาน ในลักษณะแบบนี้นะครับจะรู้ได้อย่างไรว่าเอ๊ะไฟ นะครับที่อยู่ข้างนอกเนี่ยคือไฟเนี่ยมันเป็นไฟ DC นะครับเป็นไฟ DC เอาตัวนี้ก็แล้วกันจะได้ชัดเจนนะครับ นี่ไฟออกนะครับ output นะครับเป็นไฟบวก19โวลต์นะ 4.7 แอมป์นะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะเดี๋ยวผมหาอะไรมาชี้ก่อน อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ หนาวๆอย่างนี้ก็ กาแฟสักถ้วยนะครับนะโอเค นะครับ มาดูในส่วน นี้นะ ก็จะเห็นสัญลักษณ์นะครับ ไม่รู้ชัดเจนไหมโอเค ตัวนี้นะครับเห็นสัญลักษณ์นะครับมีเครื่องหมาย ลบนะมีเครื่องหมายบวกแล้วก็คล้ายๆกับตัว C ตรงนี้แต่เป็นตัว C กลับด้านนะครับแล้วก็มีจุดอยู่ตรงกลาง นะไปดู ตัวอื่นอีกนะไอ้เจ้าตัวนี้ก็คืออะแดปเตอร์อันนี้ของเราเตอร์นะครับ นะ นี่ แจ็คต่อใช้งานนะครับ มีสัญลักษณ์เหมือนตัวเมื่อกี้ไหม นะมาดูกันนี่มีนะครับนะมีนะ ลบ นะจะอยู่ฝั่งคล้ายๆกับตัว C แต่เป็นตัว C กลับด้านแล้วก็จุดที่อยู่ตรงกลาง นะครับเอาแบบซูมชัดๆเลยก็แล้วกัน นะนี่ก็มีเครื่องหมายบวกนะครับลักษณะคล้ายกันนะ ลักษณะใกล้เคียงกันคล้ายกันนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในตำแหน่ง โฟกัสให้ไหมโฟกัสแล้วนะครับตัวนี้มีนะมีเหมือนกันนี่ไง นะครับนะลบเนี่ยอยู่ฝั่งตัว C กลับด้านแล้วก็ เครื่องหมายบวกนะครับจะอยู่แกนกลางนะครับ นะตัวนี้ ก็เป็นอะแดปเตอร์นะครับที่จ่ายไฟออกมาได้ เป็นไฟ DC เหมือนกันนะครับนะ นี่ 19.5 โวลต์นะครับ เป็นไฟ DC นะครับตัวนี้ บางท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะเป็นไฟ DC ดูตรงไหนสัญลักษณ์นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของไฟ DC นะครับ ขีดเส้นตรงแล้วก็เส้นปะตัวนี้ นะครับนะจะมีลักษณะคล้ายๆกันกับอยู่เครื่องมือวัดของเรานี่ เป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้ไฟสลับอันนี้ไฟตรง นะครับเสริมเพิ่มเติมนะ สะสมความรู้เอาไว้นะครับเวลาเราไปเจอ เราจะได้ ไม่สับสนมึนงงนะครับในสิ่งที่เราเจอนะครับนะ มีนะครับมีเหมือนกัน ทีนี้ จะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าไอ้ connector ตัวนี้ นะครับ ข้างนอกเป็นลบหรือ ข้างในเป็นลบนะครับเพราะว่ามันก็มีอยู่แค่2อย่างนะไม่ข้างนอกเป็นลบก็ข้างในเป็นลบ โดยส่วนใหญ่นะครับถ้า connector ในลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีมาตรฐาน โดยทั่วไปเป็นขั้วลบจะอยู่ข้างนอกนะโลหะจะอยู่ข้างนอกนะครับนะ ส่วนข้างในจะเป็นขั้วบวกนะครับส่วนข้างในจะเป็นขั้วบวกเราก็ เสียบปลั๊กวัดดูกันเลยนะครับนะผมจะใช้ดิจิตอล โวลต์มิเตอร์ตัวนี้นะ แป๊บหนึ่งนะ เสียบปลั๊กกันก่อนนะครับ อากาศหนาวเย็นช่วงนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันนะครับ โอเค ไปวัดกัน ก็ตอนนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะไฟจ่ายมาเท่าไหร่นะครับวัดแรงดันไฟตรงนะครับเราก็ตั้งย่าน ตำแหน่งนี้นะตำแหน่งนี้นะครับ โฟกัสไหม ซูมดีกว่า ตำแหน่งนี้นะครับ ตั้ง เรียบร้อยเราก็วัดได้เลยนะครับทีนี้เราอยากรู้อยากทราบว่าเอ๊ะเครื่องมือวัดของเรานี่พร้อมใช้งานไหม ปลายสายวัดแตะกันเลยนะครับ ตัวเลขก็จะวิ่งเข้าหาศูนย์นะครับเข้าหาศูนย์ โวลต์นะครับหรือ0มิลลิโวลต์ถ้าในลักษณะแบบนี้ นั่นแสดงว่าสายวัดของเราพร้อมใช้งานถ้าเราเสียบสายไม่แน่นนะครับ เราแตะสายวัดดูนะครับเราแตะสายวัดดู นะ ตัวเลขนะครับก็จะไม่ใกล้เคียงศูนย์นะครับนะก็จะไม่ใกล้เคียงศูนย์ นะอันนี้คือมันขยับลงไปนะครับนี่ นะอันนี้ผมถอดออกให้เห็นชัดๆเลยว่าอันนี้คือสายวัดไม่พร้อมใช้งาน นะสายวัดไม่พร้อมใช้งาน อยากรู้นะครับแตะสายวัดก่อนนะครับอันนี้คือเช็คเครื่องมือวัดไปในตัวด้วยตัวนี้เรียกว่าดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับซึ่งตอนนี้ทำเป็นดิจิตอลโวลต์มิเตอร์เพื่อที่จะวัดแรงดันนะเพื่อที่จะวัดแรงดัน นะก็จะวัดแรงดันนะครับในที่นี้เลยนะ สายวัดลบเนี่ย ต่อกับ ส่วนที่เป็นโลหะข้างนอกนะครับ นะ แตะเข้าไปนะครับแล้วก็จิ้มเจ้าตัว สายวัดสีแดงเนี่ยนะครับเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ดูที่หน้าจอนะครับแล้วก็ดูที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้ได้ เดี๋ยวนะ 2.5 โวลต์นะครับซึ่งไม่น่าจะใช่นะซึ่งไม่น่าจะใช่เดี๋ยวผมจะขยับปลั๊กก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้น เพราะอะแดปเตอร์ตัวนี้ใช้กับ Notebook อยู่นะใช้กับ Notebook อยู่ นี่คือแรงดันจริงๆของเขาเมื่อกี้ปลั๊กไม่แน่นนะครับ นี่แหละ นะก็จะเพิ่งสรุปอะไรนะครับลองขยับก่อนอันนี้ก็คือเคยเจอนะคือเสียบปลั๊กไม่แน่นนั่นเองนะครับนะตอนนี้ได้ 19.97 โวลต์นะครับจากมัลติมิเตอร์ตัวนี้ นะครับนะตัวนี้มันระบุไว้กี่โวลต์เราก็มาดูนะครับนะเราก็มาดู เดี๋ยวผมจะ ซูมชัดๆให้ดูนะครับ แรงดันนะครับ output ระบุไว้ตรงไหนนะ 19.5 โวลต์นะครับ 19.5 โวลต์ผิดพลาดผิดเพี้ยนก็ อาจจะขึ้นอยู่กับเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้ <coughs> ด้วยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะสรุปก็คือนะครับนะประเด็นเรามาดูประเด็นนะครับที่เรา คุยตั้งแต่ตอนแรกเอาไว้นะครับก็คือในส่วนของ ข้างนอกเป็นลบนะครับผมใช้สายวัดสีดำจับข้างนอก นี่ได้ 19.9 โวลต์นะครับทีนี้ อันนี้คือวัด ถูกนะครับถ้าวัดผิดนะครับดิจิตอลโวลต์มิเตอร์ไม่พังนะไม่พังแต่ว่ามันจะติดเครื่องหมายลบนั่นแสดงว่าเราวัดผิดนะครับวัดผิดขั้วนั่นเองนี่มันจะติดเครื่องหมายลบนะครับนะสังเกตดูที่หน้าจอตรงนี้นะครับ นี่ คือถ้ามันขึ้นเครื่องหมายติดลบอย่างนี้นั่นแสดงว่าเราวัดผิดขั้วนะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยที่เป็นโลหะเนี่ย มันคือขั้วอะไรครับขั้วลบนะตามอะไรก็ตามสัญลักษณ์นะครับที่เขาแจ้งเอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะ นี่ เดี๋ยวมันไม่ซูมให้ ตำแหน่งนี้นะครับนี่รอบนอกนะครับตัวนี้หมายถึงว่า มองให้เป็น connector นะครับมองให้เป็นหน้า connector ตัวนี้ นะ ตัว แจ็คตัวปลั๊กตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ นี่ข้างนอกเป็นลบนะครับข้างนอกคือส่วนไหน นะครับข้างนอกคือส่วนที่เป็นโลหะนะครับนะ ก็น่าจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอะแดปเตอร์พวกนี้นะครับเนื่องจากว่ามันพังอยู่นะ อะแดปเตอร์มันพังไปแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็มีแจ้งเอาไว้นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย ตำแหน่งนี้นะครับ นะอันนี้ก็ข้างนอกนะครับกรอบนอกนะครับที่เป็นโลหะเป็นขั้วลบ ไส้ข้างในจะเป็นขั้วบวกจะเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ นะเป็นมาตรฐานเดียวกันเพียงแต่ว่าระบบแรงดันนะครับนะก็จะแตกต่างกันออกไปกระแสก็จะแตกต่างกันออกไป นะครับนี่ตัวนี้ มีไหมข้างนอกเป็นขั้วลบนะข้างในเป็นขั้วบวกนะครับ สำหรับอะแดปเตอร์ปกตินะครับ คำว่าอะแดปเตอร์ปกติก็คือ ไม่มีการซ่อมแซมไม่มีการดัดแปลงถ้าเกิดว่าเป็นอะแดปเตอร์ที่มีการแกะ แพ็คนะแกะแพ็กเกจของเขาแล้วนะครับมีการซ่อมนะ ในลักษณะแบบนี้พึงระวังนะครับเพราะว่า วงจรข้างในนะครับสามารถต่อสลับขั้วกันได้นะครับขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานนะครับเพราะว่าเรามาแก้ไขมาดัดแปลงนะครับอันนี้ก็ต้องพึงระวังถ้าเป็นอะแดปเตอร์ปกติก็ตามที่ผมได้อธิบายไป ในตอนแรกนะครับนะแต่ถ้าเป็นอะแดปเตอร์ที่มีการซ่อมแซมแล้วนะครับ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจอะแดปเตอร์ที่ซ่อมแล้วนะครับนะอันนี้ต้องพึงระวังกันนิดนึงนะครับนะในส่วนของ การต่อใช้งานนะครับ ก็มีอะแดปเตอร์ในลักษณะเป็นหม้อแปลงนะครับสมัยก่อนนะสมัยก่อนที่ผมซื้อมาใช้งานเนี่ยมันจะเป็นอะแดปเตอร์ ที่เป็นหม้อแปลงแล้วก็สามารถปรับเลือกแรงดันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น3โวลต์ 4.5 โวลต์ 6 โวลต์ 12 โวลต์ 9 โวลต์อะไรพวกนี้ เขาจะมีสวิตช์ ผมก็ไม่เหลือตัวนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามีก็จะนำมายกตัวอย่างเหมือนกันพวกนั้น นอกจากเลือกระบบแรงดันได้แล้วนะครับมันยังมีในส่วนของการเลือกว่า จะให้ขั้วด้านนอกนะครับเป็นบวกหรือเป็นลบได้ด้วย นะครับ ในลักษณะแบบนั้นก็ต้องพึงระวังนะครับควรจะ มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการ ที่จะวัดดูขั้วนะครับวัดดูขั้วนะครับนะ ที่ผมกล่าวมาก็คือถ้าวัดถูกนะครับ วัดแล้วมันไม่ติดเครื่องหมายลบนะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่ในลักษณะแบบนี้วัดแล้วไม่ติดเครื่องหมายลบนั่นแสดงว่าขั้วให้ระบุตามสีของสายเลยนะครับไส้ตรงกลางนะครับแดงก็เป็นบวก โลหะกรอบข้างนอกนะครับโลหะกรอบข้างนอกตรงเนี้ยนะก็จะเป็นดำก็จะเป็นลบนะครับแต่ถ้าวัดผิดนะครับวัดผิดนะมันจะติดเครื่องหมายลบด้านหน้าตัวเลขนะครับนะ นี่ได้ 19.97 นะครับค่าได้เท่าเดิมนะ แต่ว่ามันจะติดเครื่องหมายลบนะครับตรงนี้นะมันจะติดเครื่องหมายลบตรงนี้นั่นแสดงว่าการบอกขั้วนั้นจะสลับกับสีของสายนะครับนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะละเอียดพอสมควรนะครับทั้งคนที่ไม่มีพื้นฐานไม่มีความรู้เลย นะครับนะมาดูก็น่าจะใช้งานเป็นนะครับนะในส่วนของดิจิตอลโวลต์มิเตอร์นะก็ต้องพึงระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า ในการเสียบสายวัดเนี่ย นะเดี๋ยวผมบอกก่อนนะ ในการเสียบสายวัดเนี่ยสายวัดมีกี่สายครับมีกี่เส้นนะมี2เส้นนะแดงกับดำแต่รูที่จะใช้เสียบเนี่ยมันมีกี่รูครับ มี4รูเลยนะมี4รู แต่สายที่เราควรสังเกตนะครับสายสีดำนะที่เป็นจุด COM นะซึ่ง COM ในที่นี้ไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะครับมันมาจากคำว่า common หรือจุดร่วมจะวัดอะไรก็ตาม สายวัดสีดำเนี่ยจะต้องเสียบตรงนี้ จำง่ายๆเลยใครที่ไม่เคยใช้งานนะครับไม่ต้องไปหนักใจนะ ไม่ต้องไปหนักใจนะฟังคลิปนี้ได้ องค์ความรู้นี้ไปด้วยนะครับนะหรือหลายๆท่านก็ใช้งานเป็นแล้วแหละนะสำหรับมือใหม่ก็แล้วกันอาจจะหนักใจว่าเอ๊ะไอสายนี้มันย้ายไปที่ไหนได้ไหมไม่ย้ายไม่ได้นะครับสายสีดำเสียบตรงคอมอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นอนาล็อกมัลติมิเตอร์ไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลมัลติมิเตอร์ จุด COM นี้เอาไว้เสียบสายวัดสีดำนะครับนะถ้าเป็นมัลติมิเตอร์วัด โวลต์โอห์มแอมป์นะครับก็คือวัดแรงดันวัดความต้านทาน วัดกระแสตัวนี้วัดค่าความถี่ได้ด้วยนะเนี่ยมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ นะ เราจะวัดแรงดันคือสัญลักษณ์ตัว V ใช่ไหม คือสัญลักษณ์ตัว V นะครับนี่เราก็มาดูว่าสายสีแดงจะต้องเสียบที่ไหน สัญลักษณ์ตัว V นะครับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็เสียบเข้าไปนะครับ นะ เวลาเราวัดแรงดันไฟตรงเราก็ต้องคำนึงถึงขั้วแดงใส่บวกดำใส่ลบนะครับแต่ถ้าวัดผิดดิจิตอลโวลต์มิเตอร์วัดได้ไหมวัดได้แต่จะติดเครื่องหมายลบตรงนี้เหมือนที่ผมวัดให้ดูนะที่ผ่านมานะครับนะในการใช้งานเบื้องต้นนะก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเป็นวัดแรงดันไฟสลับนี่ตัวนี้วัดไฟบ้านนะวัดไฟ AC หรือวัดไฟที่ออกจากหม้อแปลงโดยตรง นะหม้อแปลงหรือ transformer นี่แหละนะครับที่ออกจากหม้อแปลงเราจะต้องตั้งมาตรงนี้นะครับนะถ้ามันไม่ผ่านวงจร bridge rectifier วงจร full wave วงจร half wave นะวงจรเรียงกระแสครึ่งคลื่นเต็มคลื่น เรียงกระแสแบบ bridge อะไรก็ว่าไปนะครับตามที่เราจะไปพบเจอ นะครับในชีวิตประจำวันของเรานะครับนะอ่ะ ถ้าสงสัยอะไรยังไงในคลิปนะครับวิดีโอนี้นะครับนะก็ลองสอบถามนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับนะว่างเว้นจากภารกิจแล้วนะครับนะหรือไปทดสอบทดลองแล้วนะผมก็จะได้มาพูดมาคุยกันในลักษณะแบบนี้นะครับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องของ จะรู้ได้อย่างไรนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่มี ดิจิตอลโวลต์มิเตอร์หรืออนาล็อกโวลต์มิเตอร์ท่านก็สามารถดูที่ เจ้าตัวอะแดปเตอร์ได้นะครับว่า เขาจะมีสัญลักษณ์ให้ดูตรงนี้ นะครับสัญลักษณ์ให้ดูตรงนี้ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ